คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้มีม็อบนะครับของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรที่บริเวณแยกท่าพระปรากฏว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีคนปาประทัดปิงปอง
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปในพื้นที่ชุมนุมนะครับก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณแยกที่มีการชุมนุมกันนะครับของผู้ชุมนุมที่แยกท่าพระอย่างที่บอกนะครับมีมือมีมือดีนะฮะโยนประทัดเข้าไปนะครับในพื้นที่ของผู้ชุมนุมที่มันอยู่ใกล้กับบริเวณ
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ที ท่าพระ
ค่ะ
เสียงดังขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็พบบุคคลต้องสงสัยเนี่ยที่อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ตรวจสอบพบวัตถุคล้ายประทัดตกใส่สถานีสองลูก ลูกถูกจุดที่แตกนะฮะหนึ่งลูกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีชายที่ขี่จักรยานยนต์บุกเดี่ยวกลางม็อบด้วยชูพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้าพื้นที่ชุมนุมโดยไม่มีเหตุปะทะใดๆนะครับก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะออกไปอย่างสันติขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ปักหลักที่แยกท่าพระผัดกันปราศัยนะครับยืนยันสามข้อเรียกร้องไม่มีการลดเพดานแน่นอนก่อนที่จะมีการยุติการชุมนุมนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาแล้วก็เคลื่อนกำลังไปให้กำลังใจแกนนำที่ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำนะฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูท่าทีของทางรัฐบาลกันบ้างนะคะหลังจากเหตุการณ์ที่ชุลมุนเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวไปสอบถามบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกนะคะก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตค่ะถึงการตรวจสอบเหตุการณ์คนร้ายที่ไปโยนประทัดปิงปองใส่ผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรนะคะที่บริเวณ เอ็ม อาร์ ที สถานีท่าพระเมื่อวานนี้นะคะบิ๊กป้อมบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานและขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะเพราะคราวนี้ถามต่อว่ามีความกังวลอะไรหรือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงซ้ำขึ้นอีกพลเอกประวิตรกล่าวว่าก็ไม่อยากให้มีตนขอฝากไปถึงคนที่ทำด้วยนะคะนักข่าวถามอีกว่าจะมีการสั่งการอะไรหรือไม่พลเอกประวิตรก็ย้อนถามนักข่าวว่าจะมีการสั่งการอะไรสั้นๆตามสไตล์ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ